อ๋อสวัสดีครับ เดี๋ยวลองขับ SUMITOMO พี่น้องคือบ่นี่ <laughs> มวยปะมวยมวยวัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ไวอีหลีว่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้โหมดเร็วสุดนะครับ มันจะมี เอส พี ที่เร็วสุดนะครับเฮาบ่กล้าใส่เร็วสุดครับ โอ้คือเป็นก้อนใหญ่แต่ว่า <laughs> สั่นไหม สั่นไหมครับ ต้องขออภัยนะครับ รถดำยังไม่มาครับ นี่ลองขับรถเสี่ยแพรดูหน่อยครับ ไล่อาจารย์สนลงไปนั่งตากแดดครับ <laughs> บ่งึดครับบ่สนครับ <laughs> โอ้นิ่มมากเลยพี่น้อง นิ่มอีหลี เป็นบ่น้อนี่เนาะ อีพอ โอ้ สั่นนิดนึงนะครับ ผมจะช้าหน่อยนะครับ ผมบ่เคยขับรถแมคโครพี่น้อง สามปีก็บ่ได้ขับเทื่อนึง ก็บ่มีผู้ใดเป็นแต่เกิดคือว่าล่ะครับ มันต้องหัดจั่งซี้แหละ ไล่จานสน โอ้ ไล่จานสนลงไปตากแดดเลยครับ เอ้า บ่สน แกอยู่ในแอร์โดนแล้ว ก็ให้แกตากแดดแหน่ เดี๋ยวแกสิเป็นอันนั้นเป็นอันนี้นะ ย้านแกบ่แข็งแรง โอ้โอ้ กลัวแกไม่แข็งแรงครับ แกไม่โดนแดดหลาย <laughs> คนขับรถดำคือสิว่าแม่งขับรถหยังบ่นิ่มจักหน่อยว่า วางดินแรงแท้ว่าสิว่า ฝาบิน ฟืบ เออ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ย แจ๋ว <laughs> ถอยหลังอีกจักหน่อยก่อน ตกงานหลายจานสนเจ้าบัดนี้ กล้องจะโยกโยกหน่อยนะครับ ขากล้องมันมันยาวพี่น้อง พอจะปะทะกันกับจานออดได้ไหม <laughs> พอสิปะทะคารมกับจานออดได้บ่นี่ ขับรถพ่อเก่าๆซ้ำนี่ โอ้ สามปีก็บ่ได้ขับเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันก็สิงื้องะงื้องะคือ โอ้ ดินเหนียวครับ มันเป็นดินเหนียวครับ มันใส่ยากครับ โอ้ นิ่มแรงครับ นิ่ม นิ่ม เร็ว ตามมือดีมากเลยอะ ถ้าคนเป็นงานก็สิได้ไวกว่านี้อยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ เสี่ยแพแกได้หลายเที่ยวแล้วมื้อนี้ วันนี้เสี่ยแพได้หลายเที่ยวแล้วครับ เออ เสียเวลากับผมนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก <laughs> เออ มีแต่ก้อนๆไหม แหม ทรงรถบ่งามเลยว่ะ โอ้ เสียทรงหมดเลยครับรถ โอ้ รถ รถเร็วดีอยู่ครับ แต่ว่าคนขับบ่คือครับ หน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งอาจารย์ อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ <laughs> เออ เบิ่ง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 ใส่ดินเบิ่งใส่ดินเบิ่งใส่ดิน <laughs> เฮ้ยฝาท้ายไม่ไม่งับ โอ้ใกล้สิให้อาจารย์สนมาขับขึ้นแล้วครับเบิ่งทรงบ่เข้าท่าละบัดนี้ <laughs> เอออาจารย์สนแล้วครับ ลงนี่ก็ครับ เสียเวลาเขาครับ โอ้ย คนเว้านำคนขับบ่เป็นเนาะพี่น้องเออมันส่ำนี้ล่ะ อ่ะลงมาแล้วครับ โอ้ย มัน มันขับดีอยู่ครับแต่ว่าเราบ่เคยขับเราขับบ่เป็นครับ มางึกมางักมางอกมาแงกคือว่าล่ะ เราขับรถไม่เก่งครับไม่เซียน นานๆเราจะได้ขับเล่นทีหนึ่งครับ มันก็สิบ่นิ่มคือเขาล่ะพี่น้อง ต้องเขาผู้ขับซุมื้อครับมันจั่งสิจวด ผมลอง ขับดูนิดหน่อยเอง มันเบาแล้วเราไม่เคยขับแล้วมันเกร็งมือครับมันเกร็งจนปวดแขนหมดเลยอะ <laughs> แล้วถ้าได้ขับทุกวันทุกวันมันก็จะชินมือเนาะไม่ว่าจะเป็นรถอะไร โดนผมได้หลายเที่ยนึงครับพี่น้องมันก็ อืมเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ บ่นิ่มเด้อครับเพราะว่าขากล้องมันก็ยาวครับมันจะงึกงักงึกงักงึกงักเงี้ยอืม ก็เดี๋ยวให้อาจารย์สนทำงานต่อครับ อันนี้ลูกน้องครับนี่ลูกน้อง บ่ปวดแขน <laughs> เก่งเก่งแค่ขนาดรถลงมาได้ดิ มันมันมีโหมด A แม่นบ่โหมด S และ เอส พี แม่นบ่โหมด S โหมด H เออ บ่ได้เบิ่ง อาจารย์สนตั้งไว้โหมดเร็วสุดครับโอ้เร็วสุดบ่ไหวดอก เดี๋ยวสิเมียนฟ้าข้างรถเขาเลยครับ เออแบบไรนี่คือปีประตูบ่ไหนนักเทื่อ คนขับ คนขับเอ่อทุกวันก็ใช้โหมดช้าเขาก็งานเขาก็ออกดีครับถึงเขาใช้โหมดช้าแต่เขาเขาอ่านงานออกครับ เฮานี่ใช้โหมดเร็วสุดปานใดมันก็ งานบ่ค่อยออกคือเก่าครับ นี่ครับต้องเขาขับทุกมือจังซี้ เขาขับเหมือนง่ายครับดูเหมือนง่าย นี่ครับเอาเดี๋ยวให้อาจารย์สนตักให้เบิ่งเที่ยวนึง ก่อนสิปิดท้ายรายการครับ <laughs> ดูครับ อันนี้โหมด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  H นะครับเนี่ย A มี A มี H แล้วก็ เอส พี งี้บ่ อืม โอ้ น่าจะไม่ทันใจอาจารย์สนครับ <laughs> เอาจวดอาจารย์จวด เฮาละตักเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่แม่ฮึแบบใดวะ นี่ครับเขาสิเสยบางๆครับแล้วมันก็สิแตกเออเฮาละกำเอากำเอาละบ่แม่นตัวล่ะ นี่แหละครับมวยวัดก็เอิ้นมวยวัด <laughs> มวยค่ายของเขานี่สู้มวยค่ายเขาบ่ได้หรอก โอ้เขาตักคือมุนดีแท้วะบัดละเฮาอีหลีอิหยัง เป็นก้อนคูรูคีรีอยู่ เออเขาซอยบางๆครับนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิค อีกเทคนิคนึงนะครับเบาๆนะ อีกนิดนึงอาจารย์ เออนั่นแหละใส่ข้างหลังเนี่ยละห้อยไปหากลางแฟลบนั่นแหละแจ๋ว อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ